ครับ วันนี้ผมจะมาพูดทั่วไปนะครับ เกี่ยวกับ การเลี้ยงวัวนะครับ เพราะว่าบางทีผมเห็น หลายคนผมว่า ยังเข้าใจผิดนะครับ ที่ผมเห็นนะ ทั่วไปแบบ เราเลี้ยงวัวนี่เพื่ออะไรนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมพูดใน ในฐานะของผมนะ ผมเลี้ยงวัวก็เพื่อ ลูกวัวครับ ผมไม่ได้ อยากประกวดวัวหรืออะไรเลย ผมแค่เนี่ยครับ แม่วัวมีแม่วัว ลูกวัวออกมาปีละตัว เราทำได้แล้วก็ มี อาหารให้มันกิน เราลดต้นทุนได้ ต้นทุนต่ำ โดยที่ว่าแม่วัวของเรา ไม่ได้สุขภาพแย่ลง ไม่ต้อง ผมไม่ได้ต้องการให้แม่วัวมันอ้วนไปกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้มันกำลังทำน้ำหนักอยู่ แต่ว่า คือว่า สามารถให้ลูกได้ปีละตัวครับ หรือสัก ไม่ถึงถึงปีหนึ่งเป๊ะครับ ปีหนึ่งเดือน ปีสองเดือนเนี่ยผมโอเค คือเนี่ยได้ลูกปีละตัว ผมก็ตัดจัดว่าโอเค ปีนิดๆหนึ่งตัวอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมหย่านมลูกวัวตอนอายุสี่เดือนใช่ไหม ก็ผมมันปล่อยแปลงแล้วก็ ที่ผมจะมาอันนั้นคือต้นทุนของผมต่ำ ผมจะมาให้อาหารหนักที่ลูกวัวแล้วก็แม่วัวตอนช่วงกับสัตว์แล้วผมก็จะหยุด ตอนช่วงปกติผมก็จะไม่ได้ให้อาหารแม่วัวเลยทีนี้ ประเด็นคือว่าที่ผมเลี้ยงวัวคือว่าเราเลี้ยงวัวเพื่อขายลูกวัวใช่ไหมครับ ทีนี้ นะครับ มันก็กินกันไปเห็นไหมครับมีลวดหนามมันก็จะไม่กลัวนะครับ แล้วก็ที่ผมทำชาแนลนะครับ ผมไม่ได้ทำเพื่อว่าผมจะมาโฆษณาวัวผมมาขายวัวของผมนะครับ เพราะว่าที่ผมมีตอนนี้เพราะวัวผมมันก็ไม่เยอะ แล้วก็นี่ครับมันไม่กลัวรถนะ แค่คนแถวบ้านผมมาดูผมก็ ไม่มีวัวขายก็แล้ว เพราะว่ามันผมไม่ขายตัวเมียผมขายแต่ตัวผู้ ไป มันไม่กลัวลวดหนามแล้ว ไม่เหมือนรถไฟฟ้ามันกลัวครับ มันหลบเป็น แล้วก็ผมจะเน้นย้ำเสมอนะครับว่า ความรู้พื้นฐานนะครับ ในการจัดการเกี่ยวกับอาหารสุขภาพวัวเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ซึ่งเรามองข้ามไม่ได้นะครับ เพราะว่าผม ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าผมเคยซื้อวัวมาจาก นครปฐมนี่นี่มาจากนครปฐมนะ แล้วก็ ซื้อมาสามตัว แล้วก็ตายไปตัวหนึ่ง เพราะว่ามันตอนมันขนย้ายนะภูมิมันตกแล้วก็มันเป็นพยาธิเม็ดเลือดตาย ตอนนั้นผมไม่มีความรู้อะไรเลย มีแต่ความอยากที่จะเลี้ยง คิดแต่ว่าโอ้ถ้ามีวัวเท่านี้เกิดลูกเท่านี้เท่านี้เท่านี้ได้เงินเท่านี้เท่านี้นี่ต่อปีมีแต่ความอยากความโลภครับอยู่ในอยู่ในหัวเอาจริงเรารักเราชอบงานตรงนี้ครับแต่ว่า เราไม่ศึกษาความรู้มันเลยครับมันเหมือนจะจะดูว่ามันง่ายไปหน่อยก็เออวัวมันก็แค่กินหญ้ามันจะเอาอะไรไปมากกว่านี้ใช่ไหมครับทีนี้ ทีนี้ความรู้ตรงนี้ไม่มีทำไงครับถามใครใครก็ไม่รู้เพราะว่าแถวบ้านผมก็มันไม่ได้มีอาชีพเลี้ยงวัวเป็นหลักมันก็มีแต่ยางกับปาล์มนะครับ ทีนี้วัวมันก็ตายไปครับแต่ผมก็ถามตรงนั้นเจ็บใจไหมผมก็ไม่ถ้าถามเจ็บใจก็คงเจ็บใจตัวเองครับแต่ไม่เสียใจครับ ที่เราไม่มีความรู้ทีนี้ผมก็เลยมาเริ่มศึกษาหาความรู้ ผมก็ search search ใน Google อ๋อเออสมาคมเขา เออวัวกำแพงแสนเขาเปิดอบรมเออผมก็ไป ทีนี้มาเจอไปซื้อน้ำเชื่อแล้วก็เออเกษตรศาสตร์ก็เปิดผมก็ไปไปเรียนที่เกษตรศาสตร์ด้วย ที่เกี่ยวกับผสมเทียมแล้วก็การจัดการโคเนื้อเพราะเขาให้เราเรียนสองคอร์สผมก็เรียนสองคอร์สก็หมื่นกว่าบาทของเกษตรศาสตร์นะครับรวมแล้วสองคอร์สหมื่นกว่าบาทที่พักอะไรพร้อม ทีนี้ มันพอเรากลับมา ที่อาจารย์สอนมันก็ดีนะครับแต่ว่าพอเรากลับมามันก็ต้องปรับพลิกแพลงไปตามพื้นที่ที่เราอยู่ใช่ไหมครับว่าอาหารการกินตรงนี้เป็นยังไงเหมือนอีสาน ภาคกลางก็จะมีข้าวโพดมีมัน มีถ้าเหมือนกับแถวราชบุรีประจวบเขาก็จะมีพวกเปลือกสับปะรด แต่ภาคใต้มันไม่มีครับ ภาคใต้ถ้ามีเยอะกว่าก็เนี่ยครับ หญ้าเยอะพวก ภาคใต้มันฝนเยอะ ทีนี้ถ้าผมก็ต้องเราก็ต้องปรับตัวครับตามสภาพพื้นที่ของเราเพราะว่าภูมิประเทศไม่เหมือนกันอากาศไม่เหมือนกัน มันก็มันก็ต้องปรับกันไปครับแต่ว่าความรู้พื้นฐานคือเบสิกที่ที่มันมีครับทุกคนต้องทราบกันคือเรื่องการจัดการ ยา ยาสัตว์วัวป่วยแล้วเราต้องรับมือยังไง เจ็บมากอะไรทำยังไงใช่ไหมครับ เออการเลือกน้ำเชื้อยังไงไม่ให้มันวัวเราต้องช่วยคลอด ไม่ให้น้ำหนักแรกคลอดมันสูงเกินไปเดี๋ยวมันจะ ติดแล้วก็ต้องมาช่วยชักอะไรพวกนี้ครับมันเป็นความรู้พื้นฐานที่เราต้องมีนะครับ ไอ้เล็กๆน้อยๆเราจะมาปรับปรับใช้ได้เองนะครับเพราะว่า แล้วก็ถ้าเราสงสัยอะไรแล้วทีนี้เขาก็ถามอาจารย์ตรงนั้นได้แล้วก็บอกหมด ไปอบรมทั้งทีนะครับไปคุ้มถามให้หมดผมถามเกลี้ยงเลย พอตอนพักมานั่งถามอาจารย์อีกเอออาจารย์ครับนี่นี่นี่เป็นอย่างนี้ก็ถามหมดเลย คือเราอยู่ไกลนะครับไปแล้วก็ไปสักทีก็ให้หมดข้อสงสัยกันไปเลย ทีนี้หลังจากนี้พอเรามีพอเรากลับมาแล้วต้องยังไงครับ พอผมอบรมเสร็จกลับมาทีนี้ ผมก็มานึกแล้วยังไงเราไปอบรมมาแล้ว เราก็ต้องการลูกวัวใช่ไหมครับ ทีนี้ปัญหาเรื่องการผสมไม่ติดนี่เดี๋ยวผมก็ ผมไปหาความรู้อะไรมาบ้างกับประสบการณ์ส่วนตัวเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูอีกสัก คลิปหนึ่งนะครับมันจะมีความเชื่อ เกี่ยวกับการผสมเทียม แล้วความจริงเกี่ยวกับการผสมเทียม ไอ้ที่เนี้ยเราต้องมาลบล้างกันให้มาวิเคราะห์กันครับว่าเออทำไมที่ผมเห็นมาหน้าส่วนตัวที่ผมเจอว่าเออ ทำไมคนที่ ผสมเทียม กับคนที่ชอบผสมจริง ความคิดเขาจะค้านกันครับโดยสิ้นเชิงครับที่ผมไปเจอมาเดี๋ยวผมค่อยมายกตัวอย่างให้ดูกันอีกอีกอันหนึ่งนะครับ กลับมาที่เรื่องพื้นฐานนะครับพอเราพื้นฐานแน่นแล้ว เราก็จะทำครับอะไรเลี้ยงวัวนะครับจะทำด้วยความมั่นใจนะครับ นี่ลูกวัวนี่ก็เกิดจากไปการไปอบรมมานะครับ พอพื้นฐานเราแน่นนะครับทีนี้การทำอะไรเราทำด้วยความมั่นใจครับทีนี้ มันเวลาเกิดถ้าเกิดข้อสงสัยอะไรบางทีเราก็จะ ไปถามอาจารย์ได้ครับบางทีเราไปอบรมขอเบอร์ขออะไรเขาไว้แชทไปถามเขาเลยครับถามคนที่รู้กว่าเราแต่ ผมว่าน่าจะส่วนใหญ่จะหมดข้อสงสัยนะเพราะว่ามัน เขาตอบครบถ้วนสมบูรณ์เลยครับ ผมก็เลยแนะนำเสมอนะครับที่ผมแนะนำก็ไปอบรมเลย ผมไม่ได้ขี้เกียจตอบคำถามนะผมพูดจริงๆแต่ว่า ไปอบรมนี่มันดีครับ มันดีแน่นอนครับระยะยาวความรู้ใช้ไปตลอดชีวิตติดตัวไปจนตายนะครับแล้วก็ เราสามารถมาเผยแพร่คนอื่นต่อได้นะผมก็ไม่ได้เก่งมาจากไหนผมก็อบรมมา ไม่ได้เก่งอะไรมาจากไหนแล้วไม่ได้จบสัตวบาลด้วยนะครับผมจบไฟฟ้ามาแล้วก็ เนี่ย ก็ผมก็ทำได้นะครับบางคนผมว่าถ้า คุกคีกับวัวมานานกว่าผมว่าถ้าไปอบรมเนี่ยอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้ครับ ผมเลยเออมีโอกาสไปก่อนเลยทำนองนี้ครับ นะครับ ก็ผมก็ฝากไว้นะครับว่าเออถ้ามีเวลาว่างก็ไปอบรมนะครับที่สมาคม โคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนนะครับ ก็ลองถามถามเขาตรงนั้นดูได้นะครับว่า เออรู้จักเด็กแฝดไหมครับเด็กแฝดสองคนจากพังงานะครับถ้าไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรแต่เขาก็รู้จักเลยครับ ครับขอบคุณครับ